แล้วก็มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็จะทำเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ การท่องเที่ยวชั่วคราวอะค่ะซึ่งประธานก็คือหนองกุ๊กนะคะที่ที่ที่ดำเนินการแล้วก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ที่การตัวนี้ค่ะแม่มันจะจะนำเรียนเป็นรายการไหมพอเรายังไม่ได้ตั้งเป็นรายการไหมใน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 เทศบัญญัติที่อะค่ะเดี๋ยวจะแล้วก็จะให้หนองกุ๊กดำเนินการในในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเขาวังชิงอะค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดมิติใหม่ที่จะดึงดูดเม็ดเงินมาจากที่อื่นมาให้ได้อะค่ะอันนี้นะคะในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนอีกโครงการหนึงก็คือเขาวังชิงอะค่ะแต่นายกอันจะเอางบประมาณเอาโครงการตัวนี้ค่ะไปของงบประมาณเหลือจ่ายจากกรมส่งเสริมการท่องกรมกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ตั้งงบประมาณไว้ประมาณสามล้านกว่าบาทนะคะในส่วนนี้แกก็จะให้เพิ่มเติมแผนไว้แล้วค่ะในส่วนของของเทศบาลนะคะไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะว่าว่าต้องเป็นขั้นตอนตามสเต็ปของของของนโยบายอะค่ะค่ะขอ
นะคะ ปีก็แล้วชัดเจนแล้วการเหมือนเรามีแผนมีอะไรชัดเจนค่ะอาจารย์ก็สามารถที่มาต่อเติมตรงนี้ให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็ให้ทำคือคือทำให้สำเร็จนะคะอาจารย์ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะในปีนี้นะคะในปีสองพันห้าร้อยชุดในมาสนับสนุนต่อค่ะเชื่อมโยงต่อนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจารย์เราหวังว่าพอได้ทำไปแล้วว่าต่อไปน่าจะพ้นนะต่อไปดูหวังขึ้น ต่อไปนะอาจารย์นะมันมันมันอันนี้มันแค่ว่าให้เป็นรูปธรรมให้เกิดสำเร็จและมีนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวค่ะตามเป้าหมายของตำบลนะคะที่ได้ทำไว้ท้องหน่วยงานนี้มาช่วยกันต่อยอดนะคะให้เราให้โคกม่วงเดินไปความหวังว่าที่อาจารย์สุธีนะคะขอบคุณค่ะ
คือเทเทมาศึกษาเทมาเริ่มต้นมามาพูดคุยกันทีนี้ก็เห็นว่าทีนี้มีศักยภาพอย่างที่พวกพี่เขาคุยกันมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้ทางมีอะไรชุมชนนั้นคือเราเหมือนกับมองแล้วว่าทีนี้มีศักยภาพอยากมาทำงานด้วยแต่ว่าถ้าในปีนี้นะเรานะคะเอาไปเสนอต่อแล้วก็คาดว่า พี่จะพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวอาจารย์แม็กก็จะว่าตานุตานุจับแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็คือเดี๋ยวจะพยายามนะคะจะพยายามเป็นสถานศึกษาเพราะว่าจะจะจะ เรื่องการให้ความรู้พ่อว่าเรามีแผนชัดเจนอะไรนะอยากมีคนเล่าเรื่องอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ทางก็ต้องทางเทศบาลก็ใช่ไหมสร้างอะไรได้อีกน้องแก๊สสัมพันธ์อะไรแบบนี้ได้ค่ะ ไอ้ที่งบไม่เยอะนะใช้เราได้ <laughs> ค่ะเออการการสร้าง
จริงๆแล้วงบประมาณประจำที่จัดงานประเภทนี้มันก็ตาม
ไล่ที
งานรูทีนเขาอยู่แล้วปีนี้หรอก อย่าไปโทษเทศบาลเลยครับอย่าไปโทษท้องถิ่นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวน้องพีเอสไว้มัดแล้วนะปักหมุดไว้แล้ว นะครับว่าตรงนั้นแหละแต่ของเทศบาล อนุรักษ์พันธุกันเขาเจตนานี้ขึ้นสวนมาให้ไล่แปลงแล้วนะครับนะ ในตรงนี้เพื่อพัฒนา ของผีและไล่ป่าต่อไป นะครับตรงนี้ก็ เราผ่านมาตรงนี้ไม่ผิดหวังกับการอย่ารำคาญเล่นชะโกด นะครับตรงนี้เรายินดีให้ความร่วมมือจริงๆเลยเรายากกันมาอยู่ <coughs> นานเลยสรุปไม่ได้ เมื่อตอนนี้ท้องถิ่นก็จะไม่ได้ว่างงบประมาณ <laughs> น้องแม่ว่าจะโอนงบประมาณนะครับนะเดี๋ยวผู้บริหารเขาไปมือมีท้องถิ่นท้องที่มีชุมชนหมู่กลุ่ม ภูมิปัญญาอะไรต่างๆนะครับมาให้ความร่วมมือกับพวกตันอย่างเต็มที่นะครับงบประมาณอะไรมาครับแต่เงินนี่ครับก็คอยว่ากันนะควัดนะไอ้ยัย เราไปแลกพวก แต่เราคิดมาก่อนแล้วแต่ว่าไม่ ในอ่างในปลกเนี่ยครับ ผมวนอยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมว่า ถือเป็นความหวังครั้งสุดท้ายกับวชชก็แล้วกันนะครับนะว่า
นะคะอ่ามาดูนิดนึงว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังเนี่ยนะคะเราคาดหวังอะไรกันมั่งเราบอกว่าวันนี้เนี่ยอย่างนึงก็คือว่าเราต้องให้ชุมชนตื่นตัวแล้วแหละตื่นตัวในที่นี้ก็คือว่าอาจจะไม่ใช่มารวมทั้งหมดแต่ว่าให้รู้ว่าเราทำท่องเที่ยวกันนะคะทางท้องที่ท้องถิ่นทางไร่ตื่นตัวกันกลุ่มองค์กรต่างๆชาวบ้านที่อยู่แม่ค้าแม่ขายเนี่ยให้รู้ว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องท่องเที่ยวกันและจะทำอะไรบ้าง ชาวบ้านรู้ว่าเราทำกันนึกออกไหมทุกคนรู้ว่าขับเคลื่อนเรื่องท่องเที่ยวกันให้ตื่นตัวให้รู้เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวนะคะคือมากินมาเที่ยวมาพักมูลค่าเป็นสินค้าทางการเกษตรแล้วก็สินค้าทางการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเราคาดมันจะต้องมีรูปแบบของการประชาสัมพันธ์มีเพจมีการ มีหญิงเอสอะไรก็มากขึ้น เราคาดว่าเราจะเขียนมาเห็นชัดว่าถ้ามาที่นี่ไปเที่ยว ทำส่วนตัวทำทางเพจทางทางได้ก็แล้วแต่เนี่ยทางเราอบตไปโนตรงนั้นนะอันนี้คือเป็นได้รูปแบบของการบริหารชัดเจน องค์กรที่ชัดเจนที่ทำเนี่ยมีใครเป็นประธานใครเป็นรองประธานใครเป็นคนทำตลาดใครที่ออกประชาสัมพันธ์ใครที่จะทำนะทำเรื่องอะไรอีกอะ โอเคในวันนี้อ๋อเราจะมีแผนมีคนนะมีแผนที่ชัดเจน มีแผนในชัดเจนในทีนี้เราก็จะได้ออกแบบชัดเจนในแผนที่เนี่ยว่ามันมีแผนเนี่ยแผนในทีนี้เนี่ยแผนเรื่องประชาสัมพันธ์โดยทำได้กี่เรื่อง แผนเรื่องการพัฒนาคนโดยทำได้กี่เรื่องอันนี้นะคะนี่คือ รูปแบบของแผนที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นแผนจริงๆก็ขายขายแผนอบตแต่บานนี้เป็นแผนของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่เราเองเราคิดขึ้นมา ว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวรูปเนี้ยจะทำอะไรกันบ้างคิดว่าเร็ว <laughs> เพื่อเกรงใจเนี่ยยกขึ้นไปกินค่ะเดี๋ยวพักกินเบรกสักนิดนึงนะคะแล้วก็